โอเคครับอาจารย์พัชรินทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับแนะนำตัวในฐานะศิลปินให้รู้จักนิดนึงครับผม
ค่ะเป็นอาจารย์เป็นผศ.พัชรินทร์ อนวัชประยูรนะคะสอนอยู่ที่วิทยาลัยช่างศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการเป็นนิทรรศการร่วม3ท่านของอาจารย์เนี่ยเอางานอะไรมาแสดงลองเล่าให้ฟังมากเลยครับ
ค่ะคือจะนำเสนอในเรื่องของในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์เรื่องโควิดอะค่ะก็เหมือนช่วงนั้นมันเกิดกระแสอะไรที่มันใหม่เลยเอามาเปรียบเทียบระหว่างที่ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของมีมที่มันฮิตอะค่ะที่มันจะส่งผ่านไปแล้วเราก็จะรู้สึกมันติดตามอะค่ะก็เลยแล้วมีมส่วนใหญ่มันจะทำในเรื่องของกระแสของงานศิลปะ
อุ้ย ครับผม มี
masterpiece แล้วก็มาล้อเลียนก็เลยได้ไอเดียค่ะซึ่ง สื่ออินเทอร์เน็ตมันจะรวดเร็วมันเหมือนเปรียบเทียบกับเชื้อไวรัสอะค่ะที่ไวรัสมันก็เร็วในช่วงนั้นนะคะที่เหมือนจากคนหนึ่งเป็นไปเรื่อยๆอะค่ะก็เหมือนอินเทอร์เน็ตที่แพร่กระจายไปเรื่อยๆในช่วงที่มันรวดเร็วในยุคนี้ค่ะข่าวสารค่ะก็เลยมาเปรียบเทียบกัน
ครับผม ได้ครับก็คืออาจารย์เล่นกับมีมอาจารย์เล่นกับกระแสความสนใจในช่วงเวลาหนึ่ง
ค่ะเหมือน
ในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับในส่วนตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในช่วงเวลานั้นก็เอามาสร้างเป็นงานศิลปะแล้วอาจารย์ลองพาชมนิดหนึ่งอย่างอันนี้เป็นสื่อเป็นเทคนิคอะไรบ้างครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นเทคนิคสีน้ำมันนะคะก็จะ
อันนี้เป็นสีน้ำมัน
นึกถึงศิลปินคนหนึ่งเอ็ดเวิร์ดฮอปเปอร์ค่ะซึ่งเอ็ดเวิร์ดฮอปเปอร์จะทำในเรื่องของ
ครับผม อาจารย์อยู่ ครับ ครับผม
ในช่วงของ หลังสงครามอะค่ะก็จะเป็นเรื่องของความ
ครับ
ที่ว่างกับบรรยากาศที่มันดูเงียบเหงาอะค่ะก็เลยเหมือนเอามานึกถึงบริบทของในช่วงเวลานั้นกับเวลานี้มันมาเปรียบเทียบกันนะคะซึ่งเอาใกล้เคียงกันนะคะเหมือนเราอยู่เหงาๆในบ้านในที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผมก็เหมือนคุณแม่กับคุณลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะในช่วงกักตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงการตัวก็มีทั้งแมวทั้ง
ค่ะ
นกสัตว์เลี้ยงแล้วก็คุณแม่ทำความสะอาดนะครับถือสเปรย์อ๋อก็คือถือแอลกอฮอล์ล้างมือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ในช่วงนั้นนะคะโควิดที่
ว่าทุกคนต้องพกแอลกอฮอล์พกอะไรมีความหวานสวยครับเป็นสีน้ำมันเลยนะครับ
ค่ะ สีน้ำมันนะคะ
สีอาจารย์สวยจังเลยสีนอกอาคารช่วยสวย
ค่ะ
แดดกำลังเปรี้ยงๆได้ครับส่วนชุดเนี้ยครับผม
ชุดนี้เป็
อาจารย์เดินเข้าไปใกล้ๆครับ ชุดนี้เป็น
นเทคนิคของ digital painting อะค่ะก็เป็นเรื่องของการสเก็ตก่อนภาพร่างที่เป็นไอเดียเริ่มต้นนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็เลยเอาไอเดียเนี้ยมาปริ้น ค่ะ เหมือนไอเดียแล้วเราก็พอเราได้เสร็จเราก็ทำเป็นผลงานนะคะผลงานก็คือเหมือนเป็นผลของสเก็ตเราเนี่ยค่ะ
ทุก ก็คือเน้นตัวหน้ากากอนามัยใช่ไหมครับที่เป็น
ค่ะแล้วมันคำพูดที่ล้อเลียนในกระแสโลกอินเทอร์เน็ตในช่วงนั้นนะคะมันก็จะมีศัพท์ของมีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคำ
เรื่อง ครับ
word อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์เอาแบบตัวเองเข้ามาใช้ไหม
ค่ะคือจะเอาตัวเองและลูกสาว
ครับ เอากับลูกสาวสองคน
ค่ะเหมือนจะเอาไปอยู่ในภาพของศิลปินค่ะแล้วก็เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนในเรื่องของเป็นยุคสมัยของที่เราประสบอะค่ะ
อืม ครับผมก็ปริ้นออกมาเป็นอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับในส่วนตรงนี้สวยสวยดีครับเทคนิคดูสวย
ค่ะ
มีเล่าเรื่องต่างๆในช่วง
ค่ะ
โควิดอย่างเดียวเลยมีแมวอาจารย์ชอบเลี้ยงแมว
แมวคือเลี้ยงที่บ้านนะคะเหมือนอยู่ในช่วงนั้นก็เราก็อยู่กับแมว
อ่า ได้ครับขอดู painting ด้านหลังอาจารย์พาไปเลยครับ
ค่ะ
ผมเห็นเหมือนแวนโก๊ะรูปอะไรรูปใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่เราหยิบย
อาจารย์ครับ ครับผืม
มจากแวนก๊อกอะค่ะก็คือเขาแวนก๊อกทำเรื่องของ
ครับผม
Starry Night นะคะเราก็เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพวัดอรุณนะคะ
อืม อ๋อครับผม
ที่อยู่ในช่วงนั้นที่โควิดทำให้ดูเงียบเหงาอะค่ะมันก็ดูแบบเหมือน
อืม ก็คือดูเศร้าๆดูอะไรอย่างเงี้ยนะ
เศร้าๆดูซึมอะค่ะ
อืม ส่วนไอ้ตัวอันนี้ก็เป็นเชื้อโรคตัวกลม
ค่ะเชื้อโรคเป็นสัญลักษณ์เชื้อโรค
ๆแล้วก็เป็น
ที่มันกระจายไปทั่วค่ะ
สะท้อนแสงส่วนตัวท้องฟ้าก็เป็นเหมือน Starry Night
ค่ะ ก็เปลี่ยนจาก
ครับผม
Starry Night มาเป็นวัดอรุณ
ก็ดูสวยดีครับส่วนอันเนี้ยครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นเรื่อง อันนี้ได้ทุนของสกสวค่ะเป็นชุดดอกไม้อะค่ะ
ครับผม ครับ
จะทำเรื่องดอกไม้ที่เปรียบเทียบกับผู้หญิงสัญลักษณ์ ของดอกไม้แล้วเปรียบเทียบกับผู้หญิงอะค่ะดอกไม้แต่ละดอกมันก็มีเรื่องของความหมายไม่เหมือนกันแต่ละดอกอะค่ะ
ครับผม อืม เทคนิคอะไรครับอาจารย์ดูแบบแปลก
อันนี้ใช้ เป็นเพ้นท์ก่อนนะคะแล้วก็ใช้ผ้าไหมแก้วทับซ้อนกันแล้วก็เพ้นท์ทับในผ้าไหมแก้วอะค่ะ
ครับ อ๋อก็คือเป็น layer เป็นซ้อน layer เป็นซ้อน
เป็น layer อะค่ะ
layer เป็นซ้อน layer
ค่ะ
ออกมาเป็นสีสวยจังเลยครับเป็นดอกไม้
ค่ะมันก็จะเกิดอยู่ในบรรยากาศ
ครับผม
เนี่ยค่ะ
ได้ครับส่วนอันนี้ก็
อันนี้ก็ได้
สีน้ำอาจารย์เข้าดีครับ เหมือนกันสีน้ำมัน
ของ ศิลปินฟีดาคาโลอะค่ะซึ่งศิลปินผู้หญิงคนนี้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีแต่เรื่องของชีวิตที่มีความเศร้า
ครับผม อืม
ค่ะแล้วก็ ศิลปินคนนี้ก็ชอบสัตว์เลี้ยงเยอะมากก็เลยเหมือนพ้องอะค่ะ ค่ะ
ครับผม
เขาก็ทำในเรื่องของตัวเองที่คุยกัน
อืม
แล้วก็เหมือนอยู่ในตอนนั้นอยู่ในช่วงโควิดแล้วก็เหมือนอยู่คนเดียวที่แบบอยู่
อืม
เหมือนอยู่คนเดียวอะค่ะ
อืมได้ครับ
ค่ะ
ดูแบบเหงาเหงาเศร้าๆส่วนอันนี้
อันนี้ก็
อาจารย์กับลูกสาว
ไมเคิลแองเจโล
ครับผม
ก็กำเนิดอดัมที่ก็เอามา
ก็ ส่งส่งแอลกอฮอล์
<laughs> เหมือนส่งแมสเหมือนเราเซลฟี่กับ
อ่าอ๋อไม่เคยได้เจอแล้วอันนี้เทคนิคสีน้ำมันเหมือนกัน
ค่ะ สีน้ำมันค่ะ
สวยครับสวยครับ ส่วนด้านนี้เหมือนกัน
อันนี้ศิลปินมากริตนะคะก็อยู่ในมากริตเขาจะทำเกี่ยวกับ เซลลูลิตอะค่ะ
ครับผม
ก็จะมักจะเขียนตัวเองที่มันเป็นสัญลักษณ์ต่างๆและจะดูภาพจะเหมือนเหงาๆอะค่ะ ภาพนี้จะเป็นเหมือนได้อิทธิพลจากภาพของมากิตในเรื่องของ ความฝันดีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาจะมีทำเป็นหุ่นปูน
ครับ
แล้วก็เอาเปลี่ยนจากหุ่นปูนของเขาก็เปลี่ยนเป็นตัวเองกับลูกสาวอะค่ะ
อืม
แล้วเป็นเหมือนรูปหัวใจ <laughs> นะคะ
ก็คือมาวางซ้อนเป็น texture เป็นรูปหัวใจพอดี
ค่ะ
สวยครับอันนี้ก็ลูกสาวไหมครับ
อันนี้ก็ลูกสาวอะค่ะก็เหมือนตอนนั้นก็ต้องหยุด
อ่า
อยู่
ครับ
ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ
จาก portrait ก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
โควิดตรงนี้ไปแทน
ค่ะ
ได้ครับส่วนงาน อันนี้มันเป็นแนวนี้เขาเรียกอะไร pop art การ์ตูน surreal หรือว่า
เป็นเหมือนเราศิลป แบบหยิบยืมอะค่ะยืมศิลปิน
ครับ
masterpiece มาแล้วเราก็เปลี่ยน
อ่า โมนาลิซาบ้าง
ค่ะ
คิมบ้างอะไรพวกอะไร
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ เปลี่ยนเหมือน เอาสัญลักษณ์ก็คือในกรุงเทพวัด
อ่าก็คือเป็น background เป็นกรุงเทพไป
ค่ะเป็นกรุงเทพอะค่ะแล้วก็เปลี่ยนตัวเองให้ดูอ้วนเพราะอยู่ในช่วงโควิดเราเหมือน
อันนี้ก็โมนาลิ โอ้
กักตัวแล้วก็กินเยอะขึ้นน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำล้อเลียนอะค่ะ
โห <laughs> ห่อ ห่อทั้งสบู่ทั้งแอลกอฮอล์หมด
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะก็อันนี้ก็ศิลปินฟรีดาคาโล
ฟริดาคาโลเหมือนกัน
ค่ะ
อันนู้นมุ้งไหมเอส
และโทรศัพท์จะสำคัญในช่วงโควิดนะคะมันเหมือนใช้อยู่ตลอดเวลา
ก็คือจะอยู่กับเรา ได้
ทั้งสั่งอาหารทั้งอะไร
อันแรกนั้นมุ้งใช่ไหมครับคารี่ไอ้ที่กลัวอ่ะ
ค่ะเอ็ดเวิร์ดมงอะค่ะสครีมเขาก็เหมือนทำในเรื่องของไข้หวัดสเปนนะคะตอนนั้น
ใช่ว่าจะเป็นอ๋อ
มุ้งจะป่วย
อืม
เป็นโรคใหม่ในช่วงนั้นด้วยค่ะและอันนี้เหมือนพ้องกันโควิดเหมือนกันนะคะ
ครับผม หมอกันพอดีเลย ได้ครับ ส่วนอันเนี้ยครับ
อันนี้ก็ได้อิทธิพลจากฟรีดาคาโลที่ความเศร้าแล้วก็สัญลักษณ์ของเรื่องกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกัน อื มแต่ก็มีแมวตลอดนะจ๊ะ
ค่ะแมวที่เลี้ยงไว้ชื่อฟรีดาค่ะ
ปีด้าเหมือนกันอ๋อ
เลยตั้งชื่อฟรีดาเพราะชอบศิลปินผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ได้ครับ
นี่ก็ฟรีดาคาโลเหมือน
เหมือนกันเลย
ค่ะก็แม่สัตว์เลี้ยงที่บ้านนะคะ
อันนี้เทคนิคสีน้ำมันหมดเลยนะครับอาจารย์
สีน้ำมัน
อาจารย์เอาอาจารย์เป็นแบบหมดเลยเนาะ
ค่ะ
ได้ครับดีครับว่าตัวเองเหมือนเป็นตัวสวย อันนี้ก็เป็น
ค่ะ ค่ะก็ฟรีดาคาโล
ฟรีดาคาโลหมดส่วนพอมาฝั่งนี้
อันนี้โมดิคลินี่อะค่ะเป็นศิลปินอิตาลี
ใช่งานเขาจะดูแบบน่ากลัวน่ากลัว
ค่ะ เขาจะทำเหมือนตาเหมือนให้เราค้นหาค่ะ
เออ ครับผม
ก็ชีวิตก็ศิลปินท่านนี้ก็เศร้าเหมือนกัน
เท่าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับสวยครับอาจารย์
อันนี้ก็ปิกัสโซค่ะ
อันนี้
ก็เอางานปิกัสโซที่ทำเรื่องของน้ำตาผู้หญิง
ปิกัสโซเลย อ่าเทียอ่า
ค่ะ ค่ะก็เลยมาเปลี่ยน เขียนตัวเองแต่ก็ทำแบบให้สไตล์คล้ายปิกัสโซค่ะ
มาเปลี่ยนในตรงนี้ ได้ครับส่วนด้านนี้พิเซโฮม
ก็ศิลปินอเมริกัน ชื่อแกนวูดนะคะ
ครับผม
ก็จะทำในเรื่องของตอนนั้นทำเรื่องของในช่วงสงครามประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เหมือนเราก็เปรียบเปย ตอนแรกเขาถือเป็นง่ามเหมือนแคร่แล้วก็เหมือนเป็นป้ายแทนว่าให้อยู่กับบ้านเพราะนั้นเรา
ข้างหลังก็เป็นเมน
เมน
เป็นเมนเลยอ๋อก็คือเตือนเลยเรื่องโควิดได้ครับ
ค่ะ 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 อันนี้ก็ฮอปเปอร์ศิลปินเดียวกันนะคะเขาจะทำเหมือนบรรยากาศเหงาๆคนที่อยู่แบบเหงาๆในสถานแบบเหมือนหลังสงครามอะค่ะที่จะเกิดความเหงาๆค่ะ
คอปเปอร์ เงาเงาครับ อ่า ได้ครับส่วนอันนี้
อันนี้โกแกง
โปรแกรมเหมือนกัน
วิถีชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็เอาหยิบยืมมาค่ะเหมือนการ
อ่า
อยู่บ้านพักแล้วค่ะอยู่กับ
ได้ครับ
สัตว์เลี้ยง
ได้ครับ
ค่ะ
งานพวกนี้อาจารย์สร้างขึ้นมาช่วงหลังโควิดใช่ไหมครับช่วง 2-3 ปีหลัง
ค่ะ ค่ะ
นี้ใช่ไหมเพื่อมาจัดแสดง
คือเหมือนสเก็ตมาก่อนนะคะสเก็ตในช่วงหลังโควิดนิดนึงอะค่ะ
อืม
แล้วก็สเก็ตมาเรื่อยจนมาขอแสดงงานนะคะแล้วเพิ่งมาทำ
ก็มาทำให้มันสมบูรณ์ก็คือเป็นซีรีส์เลยเป็นซีรีส์หลังจากโควิดชุดเงาๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะใน 3 ปีเนี่ยค่ะ
ได้ครับอันนี้มันเป็นถ้าเป็นสไตล์มันเป็นเหมือน irony ล้อเลียนศิลปินใหญ่อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็
ล้อเลียนค่ะเหมือนคล้ายๆมีม
ใช้มีม
คล้ายๆมีมอะค่ะการล้อเลียนตลกร้ายตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้มีมในส่วนทาง ได้ครับ
และเป็นกระแสที่มันส่งต่อกัน
ได้ครับ
ที่มันรวดเร็ว
ได้ครับอาจารย์ครับพูดถึงงานนิทรรศการครั้งนี้นิดนึงชื่องานแล้วก็จัดร่วมกัน3 คนแล้วก็เชิญชวนคนมาชมนะครับผม
ค่ะ ค่ะก็จากผลงานนะคะ
ครับ
ชื่อจาก In My Mind อะค่ะก็จะเป็นเรื่องของความคิดในใจของผู้หญิง3 คนที่3แบบอะค่ะก็อาจจะมีความคิดความในใจของแต่ละคนที่สะท้อนในเรื่องของจิตใจข้างในอะค่ะ
อืม อืม ที่ไม่เหมือนกัน อืม ครับผมก็เชิญชวนคนมาชมนิดนึง
ค่ะก็ขอให้ มาดูงานนะคะ
ที่นี่
ค่ะ
ที่หอศิลป์
ที่หอศิลป์เจ้าฟ้าค่ะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึง
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่27ค่ะ
21 เดือน
27 เดือนนี้ค่ะ
21 เมษายน อ๋อประมาณ3 สัปดาห์4 เกือบ4
ค่ะ
สัปดาห์
หยุดวันจันทร์อังคารค่ะ
อยู่วันจันทร์วันอังคารได้ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ขอให้งานขายได้เยอะๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แนะนำตัวเป็นผู้ช่วยหรือศิลปาชีพ
ตอนนั้นบอกเป็นอาจารย์